สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ จันทร์หลอน นอนไม่หลับ รายการที่จะนำเรื่องลี้ลับ ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่งที่น่าสนใจมาเล่าต่อกันฟัง ซึ่งที่มาของแต่ละเรื่องที่นำมาเล่านั้น จะอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปค่ะ รายการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อความบันเทิงยามค่ำคืนเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และขอให้สนุกสนานไปกับรายการของเราค่ะสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เสียงกระซิบจากริมรั้ว เป็นปิดเทอมภาคฤดูร้อนที่พลอยเฝ้านับวันตั้งตารอมาตั้งแต่ต้นเทอม เพราะพ่อสัญญาว่าจะพาเธอและแม่ไปเที่ยวทะเล แรกเธอวาดฝันว่าต้องเป็นเกาะไหนสักเกาะแถบฝั่งอันดามัน แต่ฝันก็ต้องสลาย เนื่องจากพ่อบอกว่าบ้านเราไม่ได้มีฐานะร่ำรวย อนาคตต้องใช้เงินอีกมากปีหน้าพลอยขึ้นมัธยม 6 จบชั้นมัธยมแล้ว ชั้นมหาวิทยาลัยถือเป็นงานหนัก ฉะนั้นเอาแค่ทะเลฝั่งภาคตะวันออก แบบไม่ต้องข้ามไปเกาะก็พอ ราคาที่พักก็ไม่แพง เดินทางไม่ไกล ห่างจากบ้านเพียง 200 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทะเลก็เหมือนกันนั่นแหละ น้ำเค็มๆพ่อพูดขึ้น คืนก่อนเดินทาง ระหว่างจัดกระเป๋า มันเหมือนที่ไหนเล่า บรรยากาศนะบรรยากาศเข้าใจไหมพ่อ พลอยแย้ง เอาน่าถ้าลูกซื้อของให้น้อยลงกินขนมให้น้อยลง ไม่แน่ปิดเทอมหน้าเราอาจจะได้ไปหลีเป๊ะนะ พ่อปลอบใจที่แน่ๆทะเลรอเราอยู่ ไปนอนกันได้แล้วทั้งสองคนเลยนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวตื่นสาย แม่เข้ามาขัดจังหวะ พ่อขับรถเก๋งคันอายุเกิน10 ปี แต่ดีที่แอร์เย็นพอสู้แดดได้ไปเรื่อยๆ ราว 11 นาฬิกา ไม่นานก็ขนานกับชายหาด อึดใจต่อมาก็เลี้ยวเข้ารีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่ง ขณะเช็คอินเตรียมเข้าที่พักอยู่นั้น พลอยอดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัดไปหมด แต่เธอก็โทษว่าคงเป็นอากาศที่ร้อนของเดือนเมษายนมากกว่า เดี๋ยวเรานั่งเล่นในห้องสักพักก็เย็นตัวแล้วค่อยไปนั่งกินข้าวกันริมหาดนะ พ่อว่าขณะรับกุญแจมาจากพนักงาน ห้องอะไรเหรอคะพ่อ พลอยถาม ชั้น3ห้อง303นี่เอาไป พ่อบอกพร้อมยื่นกุญแจให้ โอ้ยมันร้อนจังเลยนะเนี่ย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรานั่งรถไปเที่ยวที่ร่มๆกันก่อนนะ เย็นๆแล้วค่อยลงเล่นน้ำทะเล คือเล่นตอนนี้ได้เป็นปลาแดดเดียวแน่ๆ แม่เสนอ อ่ะดีเหมือนกันค่ะแม่ พลอยก็รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะอึดอัดยังไงบอกไม่ถูก ตั้งแต่เข้ามาแล้วอ่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะอากาศร้อนแล้วมั้ง พลอยพูดเสริม ขณะที่พวกเขานั่งอยู่ในห้อง ซึ่งประกอบด้วยเตียงนอน2 เตียง พ่อกับแม่1 เตียง อีกเตียงเป็นของพลอย ทีวี ตู้เสื้อผ้า และชุดโต๊ะแต่งหน้า พลอยรู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เธอพยายามสลัดความรู้สึกนั้นไป แล้วเดินไปยืนที่หน้าต่างหลังห้อง มองออกไปข้างนอก มันเป็นสวนเล็กๆ ถัดไปเป็นรั้วและสวนร้าง เธอเปิดหน้าต่าง กระจก ลมร้อนปะทะหน้าอย่างจัง ทำให้จิตใจสลัดออกจากความรู้สึกนั้นได้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่วางแผนไว้ มื้อเที่ยง พลอยกับครอบครัวไปกินข้าวที่ร้านอาหารอีสานที่กางเต็นท์ขายริมชายหาด แล้วพากันไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์และสวนริมทะเล เมื่อพระอาทิตย์อ่อนแสงลง พวกเขาก็พากันมาเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน รู้ตัวอีกทีก็ค่ำ พ่อจึงตัดสินใจนั่งกินอาหารที่ร้านเดิม ค่อยกลับไปอาบน้ำที่ห้องพักทีเดียวเลย พลอยอาบน้ำเป็นคนสุดท้าย ขณะที่ยืนอยู่ใต้สายน้ำจากฝักบัว เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เธอปิดน้ำและตั้งใจฟัง เสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ และพลอยก็ตระหนักได้ว่า มันมาจากในห้องน้ำนี่เอง พลอยรีบคว้าผ้าเช็ดตัว เช็ดตัวอย่างลวกๆ แล้วใช้มันนุ่งกระโจมอก ทั้งๆที่เม็ดน้ำยังไหลเป็นสาย เธอเปิดประตูห้องน้ำอย่างแรง แล้วก้าวออกมาอย่างหวาดกลัว เสียงเปิดประตูทำให้พ่อกับแม่ที่นอนดูทีวีอยู่บนเตียง ส่งสายตาสงสัยไปยังเธอพร้อมกัน เป็นอะไร พ่อกับแม่ถามขึ้นพร้อมกัน โอ้ย เสียงใครกระซิบในห้องน้ำก็ไม่รู้อะค่ะ พลอยบอก เฮ้ย คิดมาก เสียงทีวีมั้ง พ่อว่า ไปไปไปเช็ดตัวให้ดีเลยพลอย แม่ว่าตาม คืนนั้น พลอยนอนหลับๆตื่นๆ ทุกครั้งที่หลับตา เธอรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ และครั้งสุดท้ายเมื่อเธอลืมตาขึ้น แล้วหันไปมองยังเตียงพ่อแม่ ปรากฏว่าพวกท่านไม่อยู่ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากโถงทางเดิน เธอหวังให้เป็นพ่อกับแม่ เพราะไม่อยากอยู่ในสภาวะอย่างนี้คนเดียว จึงตัดสินใจลุกไปเปิดประตูห้อง แต่ไม่มีใครอยู่ เธอหวังว่าพ่อแม่อาจจะชวนกันไปเดินเล่น เธอตัดสินใจไปนั่งรอที่โถงต้อนรับ เพราะไม่อยากนอนอยู่คนเดียว แต่ขณะที่ก้าวออกไปบนโถงทางเดิน เธอเห็นร่างหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายสุดของทางเดิน มันเป็นเงาร่างสูงที่มีดวงตาเป็นประกาย พลอยกรีดร้องและวิ่งกลับไปที่ห้องของเธอทันที ขณะที่เธอปิดประตูดังปั้ง ทันใดนั้นไฟก็กระพริบและดับลง พลอยได้ยินเสียงร่างเคลื่อนไหวไปมาในความมืด เธอพยายามหาทางไปที่ประตู แต่เปิดประตูยังไงก็เปิดไม่ออก พลอยถูกขังอยู่ในห้องพร้อมกับร่างเงาลึกลับ เธอยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อ ทันใดนั้นก็รู้สึกถึงลมหายใจเย็นที่คอ พร้อมๆกับเสียงกระซิบข้างหู ด้วยถ้อยคำอะไรบางอย่าง เธอตัดสินใจร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครมา พลอยตัวสั่น ร่างเย็นวาบไปทั้งตัว เธอตะโกนสุดเสียงอีกครั้ง ดังเท่าที่คิดว่าจะทำได้ และแล้วไฟก็สว่างขึ้น พลอยเห็นพ่อแม่ของเธอยืนอยู่นอกประตู พวกเขาอธิบายว่า น้ำเปล่าหมด จึงเดินไปซื้อจากตู้ขายอัตโนมัติตรงห้องโถง พ่อกับแม่ถามว่า เหตุใดพลอยถึงมายืนอยู่กลางห้อง จะไปห้องน้ำเหรอ พลอยอธิบายว่าไปเจออะไรมา แต่พ่อกับแม่ก็บอกเพียงว่า เธอคงฝันไป ลงเล่นน้ำทะเลจนเหนื่อย ร่างกายเลยล้า เลยเกิดเป็นความฝัน เพราะพวกเขาไม่ได้ยินเสียงตะโกนใดๆของพลอยเลย พลอยรู้สึกโล่งใจ แต่ก็สับสน ฝันอะไรจะเหมือนจริงอย่างนั้น และคืนนั้น เธอขอร้องให้ลากเตียงมาชนกัน แล้วเธอนอนตรงกลาง พร้อมทั้งเปิดไฟไว้ทั้งคืน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พลอยมักได้ยินเสียงกระซิบอยู่บ่อยๆ ทำให้ไม่สามารถสลัดความทรงจำเกี่ยวกับห้องพักในโรงแรมได้ ความคิดเกี่ยวกับร่างวิญญาณ ยังคงทำให้ตัวเธอสั่นสะท้าน เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่านั่นเป็นเพียงจินตนาการ แต่ลึกๆแล้ว เธอรู้ว่าสิ่งที่เธอประสบ มันเป็นเรื่องจริง เมื่อเวลาผ่านไป พลอยเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเธอ วัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยตัวมันเอง และเธอก็จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามค่ำคืน เธออดสงสัยไม่ได้ว่า ร่างวิญญาณจากโรงแรมตามมาที่บ้านของเธอหรือไม่ พลอยพยายามเพิกเฉยต่อเหตุการณ์ประหลาด แต่ดูเหมือนยิ่งแย่ลงไปอีก เธอเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับร่างผี เธอจะตื่นขึ้นด้วยเหงื่อเย็นทั่วตัว รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเฝ้าดูเธออยู่ คืนหนึ่ง พลอยตื่นขึ้นมาพบร่างวิญญาณยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเธอ ดวงตาของมันเป็นประกายสีแดง และมันกำลังยื่นมือเข้ามาหาเธอ พลอยกรีดร้อง แล้ววิ่งออกจากห้องของตัวเอง เคาะประตูห้องพ่อแม่ ร้องไห้ตัวสั่น วันต่อมาเธอก็เป็นไข้ ไม่สบาย พลอยล้มหมอนนอนเสื่อถึง1 สัปดาห์ อาการไม่ดีขึ้น และเหมือนจะหนักลงด้วยซ้ำ หาหมอกินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย อาการกลัวการอยู่คนเดียว หูแว่ว เริ่มขยายกลายเป็นพูดพร่ำเพ้อ
มันมาอีกแล้วแม่ มันอยู่นั่นนะ
พลอยพูดขึ้น ชี้ไปยังปลายเตียง แต่แม่กลับมองไม่เห็นอะไร จึงทำให้ร้องไห้โฮออกมาด้วยความสงสารลูก
มันบอกว่ามันอยู่ริมรั้วหลังห้องเราอะแม่
พลอยเพ้อต่อ
รั้วที่ไหนเล่าลูก บ้านเราเป็นบ้านจัดสรร หลังบ้านติดกัน ไม่มีรั้วสักหน่อย
แม่อธิบาย
ออกไป บอกให้มันออกไป มันบอกว่ามันอยู่ริมรั้ว
พลอยเพ้อ แล้วสุดท้ายก็หลับไปด้วยอาการอ่อนแรง พ่อกับแม่ตัดสินใจเชิญหมอผีมาดูอาการของพลอย ทันทีที่เข้ามาในห้อง หมอผีก็พูดขึ้นว่า
ไม่มีอะไรหรอก เขาแค่มาขอความช่วยเหลือ ต้องมีอะไรอยู่ริมรั้วแน่ๆ
พ่อหมอคะ แต่บ้านเราไม่มีรั้วนะคะ
แม่ว่า
รั้วรีสอร์ท
พ่อพูดขึ้น
พลอยมีอาการแปลกๆมาตั้งแต่ไปเที่ยวทะเล ได้ เราจะไปดูที่รั้วแล้วกัน
พ่อพูดลอยๆแต่เสียงดัง คืนนั้นทั้งคืน พลอยก็ไม่เพ้ออีก นอนหลับดีกว่าทุกคืนหลังจากกลับจากเที่ยวทะเล รุ่งเช้าพ่อรีบไปที่รีสอร์ท โดยไม่เข้าไปยังโถงเช็คอิน พ่อเดินไปริมรั้วปริศนาทันที สังเกตเหมือนมีหลุมขนาดใหญ่บางอย่าง อยู่ถัดออกไป จึงตัดสินใจโทรเรียกตำรวจ ในใจคิดว่า ถ้าไม่มีเหตุอะไร เขาคงถูกจับแน่นอน ปรากฏว่าเมื่อตำรวจมาถึง พวกเขาก็รู้สึกแปลกกับหลุมนั่นเช่นกัน จึงตัดสินใจขุด และก็พบกับความตะลึง เพราะในหลุมนั้น เป็นซากศพที่เหลือแต่กระดูก มีเพียงชิ้นเนื้อเล็กน้อยที่ติดอยู่เท่านั้น รายการจันทร์หลอนนอนไม่หลับ จะมีทุกวันจันทร์ใน2รูปแบบ คือการ live stream ในเวลา 3 ทุ่ม หรือลงคลิปในเวลา 4 ทุ่ม หากใครที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับเหล่านี้ สามารถกดติดตามช่อง YouTube HOKU Ch และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเนื้อหาต่างๆของช่องได้เลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวลี้ลับความยาวประมาณ 10-20 นาที ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเอง หรือได้รับการบอกเล่าต่อมาอีกที สามารถส่งมาได้ที่ลิงก์ที่อยู่ในคำบรรยายใต้คลิป เพื่อให้โฮคุได้นำมาเล่าต่อแบบนี้ในโอกาสต่อไปได้เช่นกันนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผีใบ้หวยรอบเตียง ราตรีสวัสดิ์ค่ะ